สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่โกเหน่งหอนตางประแสนะครับ อันนี้เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ทางเข้าซอยเข้าหมู่บ้าน มันเล็กแคบนิดเดียวนะครับเพราะหญ้าเยอะมันรกเลอะเทอะมาหมดนะครับ ดูนะครับว่าจะทำยังไงต่อไป สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ย ผมขอท้าเลยนะครับ ขาโจทั้งหลาย ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ ในพื้นที่ รวมทั้งถึงนายกอบตอบจอะไรทั้งหลายนะครับ ฮะหยิบไปเลยครับ มีดคนละอันถ้าพวกท่านเก่งจริงนะฮะหยิบมีดมาคนละอันเลย นะถนนภายในหมู่บ้านพวกคุณนี่เลอะเทอะยังไงก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีมีดไม่เป็นไร นี่เลย ไม้กวาด นะมาช่วยกัน นะครับทำให้ถนนหมู่บ้านมันเรียบเชียบเหมือน ขาโจทั้งหลายถ้าฉุนใครโมโหใครหยิบมีดขึ้นมาเลย ขอท้าเลย ฟันมันเข้าไป นี่โกรธใครอะไรใคร ฟันมันเข้าไป ให้ถนนเราเรียบให้ถนนเรากว้างขึ้นฟันมันเข้าไป ให้ถนนเรากว้างขึ้นกว้างขึ้น รถลาได้สัญจรธรรมดาไปได้ธรรมดาไปได้สนุกสนานลูกหลานเราก็ได้ปลอดภัย นะ ถ้าคุณทำได้อย่างนี้รับรองได้ คุณแน่มาก เข้าใจไหม ถ้าคุณทำได้แบบนี้คุณแน่มาก